กระบวนการหายของแผลเนี่ยมีกี่ขั้นตอนค่ะ แล้วเราจะเริ่มรักษาได้เมื่อไหร่ กระบวนการ wound healing นะคะมีทั้งหมด 4 ขั้นตอนค่ะทุกคน เวลาที่เราเนี่ยเกิดอุบัติเหตุแล้วเป็นแผลฉับพลันทันที กระบวนการแรกที่จะช่วยในการ healing เราก็คือ homeostasis phase ค่ะ จะมีเกล็ดเลือดเข้ามาช่วยหยุดเลือดที่แผลนะคะทำให้เลือดเราเนี่ยหยุดไหลค่ะ และกระบวนการที่ 2 ก็คือ inflammatory phase ค่ะ คือกระบวนการที่เริ่มอักเสบนั่นเอง อาจจะรู้สึกปวดบวมแดงร้อนบริเวณที่แผลได้ เม็ดเลือดขาวจะเริ่มออกมาจับกินพวกเชื้อโรคนะคะ เพื่อให้แผลของเราเนี่ยสะอาดขึ้นค่ะ กระบวนการที่ 3 นะคะ ก็คือ proliferation phase สร้างเส้นใยคอลลาเจนเนี่ยมาสะสมบริเวณแผล ซึ่งสารสำคัญที่จะทำให้กระบวนการนี้เป็นไปได้อย่างสมบูรณ์ก็คือวิตามินซีนะคะ และการใช้ออกซิเจนค่ะ ถ้าเรานะคะมีการเสริมสร้างเพิ่มวิตามินซีในช่วงกระบวนการหายของแผลนี้ ก็จะทำให้แผลสวยมากขึ้นค่ะ และกระบวนการสุดท้ายคือ remodeling phase ค่ะ คือการทำให้แผลเนี่ยกลับมาเรียบเนียนนะคะ แต่สำหรับคนที่มีปัญหาแผลก็จะมีความนูนก็จะเกิดเป็นคีลอยด์นั่นเองค่ะ กระบวนการนี้กินเวลาประมาณ 20 วันค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะสำหรับคนที่มีแผลหมอแนะนำเลยว่าสักประมาณ 14 วันหลังจากที่เกิดแผลเนี่ยสามารถส่งรูปมาให้หมอประเมินก่อนได้นะคะ แอดไลน์เข้ามาหรือว่าจะทัก inbox เข้ามาให้หมอเพื่อประเมินราคา และวางแผนการรักษาร่วมกันได้นะคะ